Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสดใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่คลิปสอนเล่นทุกตัวละครนะครับ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Kaid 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 แล้วเราจะเรียกกันนะครับ ก็ จะเรียกอะไรก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าตัวละครของ Kaid เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ก็ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยโดยที่อุปกรณ์ของ Kaid เนี่ยจะมีชื่อว่า Attila Electroclaw นะครับมันคืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่สามารถ ปาไปส่วนไหนของ map ก็ได้นะ เพื่อเป็นการทำให้เกิดการทำงานของไฟฟ้าเหมือนกับของ Bandit นะก็คือการปาไปที่ Reinforced Hatch หรือว่าจะเป็นโล่ตั้งก็ได้นะครับทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าอ๋อใช่แล้วก็ barbed wire ด้วยลืม ก็คล้ายๆ Bandit ครับแต่แค่สามารถโยนได้ไปตรงไหนก็ได้นะมันสะดวกมากครับก็โยนขึ้นไปบน hatch ได้นะส่วนใหญ่ก็โยน hatch แล้วก็ สามารถโยนให้มันเกิดการ ครอบคลุมไฟฟ้าได้ทั้งหมด 3 อันนะครับถ้าวางเรียงกันแบบแนวนอนนะ มัน 3 อันเลยนะครับก็วงกว้างนะค่อนข้างจะดีก็ ไม่มีอะไรมากนะมันเป็น Attila เฉยๆครับมันก็แค่ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่สามารถเคลื่องได้นะครับแล้วก็ สามารถปาไปทางไหนของ map ก็ได้แบบผมไม่รู้จะอธิบายไงดีก็มันมีแค่นี้
10 seconds left.
ต่อมาในส่วนของปืนนะก็จะมีเป็นส่วนของปืน AUG A3 นะปืนนี้เป็นปืน 9 มม submachine gun ปืนนี้ยิงดีมากๆครับผมแนะนำปืนนี้ นิ่งโคตรแต่ว่าเสียดายคือมันเอา scope 1.5 ออกไปแล้วนะครับค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงนะไม่มีอะไรมาก กูหลุดของเดมอสได้ยังไง
สวย
คือไม่มีมิวนะเมื่อกี้
ด้านบนมีคนวิ่งอยู่
ถ้ามีมิวอ่ะจะสงสัยไม่สงสัยแต่อันนี้ไม่มีมิวก็เลยสงสัยว่ากูไม่โดน ping ได้ยังไง
มันอยู่ชั้นสอง
One OpFor remaining.
สวยเบียร์
กดท้ายอยู่ตัว
อยู่บนอยู่บน
อยู่บนนะ
ด้านหน้าที่จอดเนี่ยน่าจะตัวหนึ่ง
โอ้โหเฮียกำลังฟัก
นั่นไง
กะลีเหี้ย
ซีโฟเลย ต่อไปเป็นปืน TCSG 12 นะปืน shotgun ที่เป็น semi-auto นะปืนนี้ยิง โคตรสนุกเลยนะครับแล้วก็เสียงโคตรดังนะถ้าคุณไม่ใส่ suppressor มานะมันจะเสียงดังมากๆนะมี10นัดนะแล้วก็เป็น magazine นะครับ reload ได้ไวนะแล้วก็ดีด้วยครับแรงชิบหายเลยนะครับ ไอเบสมึงระวังหน้ามึงด้วยนะประตูมันจะสวนมานะเว้ย
เกมเพื่อน
ห้องนู้นเบียร์
อ้าว
เออทำไมโลแล้วทำไมโลแล้วมันเข้ามาวิ่งในไซละ
ออฟตายได้ไงวะ ได้มันเป็นการเอง
เบียร์เก็บแล้วสวย กล้องโดน
Sledge อยู่ไหนวะ เพราะคุณโดนเธอมายิงแต่ Sledge ping ติดอะมันอยู่ไหนวะมา
มันน่าจะเข้าทางเดียวกัน
ไอ้เบียร์หน้าต่าง
เห็นละ
เฮ้ยเบียร์นี่คนหนึ่ง
โอ้โหหัวแม่งยังใสเลยมองไม่เห็นนี่เหี้ยต่อไปเป็นปืนพกนะเป็น.44 Max Semi Auto นะปืนนี้เหมือนกับเครื่องของ Nomad เป๊ะๆเลยนะครับมันคือปืนเดียวกันแหละใช่ ผมไม่รู้จะนิยามปืนนี้ยังไงดีแต่ว่ายิง headshot แล้วโดนเนี่ยค่อนข้างจะเท่นะครับมันเท่มาก
มันก็ยังเพิ่งยิงยุงเข้ามากันเลย
สัตว์ เหี้ยไปไม่ได้
พึ่งอะ นั่นไงเห็นปะ เจ๊ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
ต่อมาในส่วนของปืนพกอีกกระบอกก็จะเป็น LFP 586 หรือว่า.357 Magnum นะครับ ผมให้นิยามว่าผมไม่ใช้นะเพราะว่ามัน ไม่ใช้มันกระจอกนะมันไม่มีอะไรมาก <laughs> ต่อมาในส่วนของ gadget อันที่3นะครับก็จะเป็น ส่วนของ Nitro Cell นะครับแล้วก็ Buff Wire แล้วก็จะเป็น Observation Blocker นะครับก็มีประมาณนี้นะในส่วนของอุปกรณ์ของ Kaid ทั้งหมดนะครับก็มีประมาณนี้ ก่อนจะจบรีวิวของตัวละคร Kaid เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าตัวต่อไปต่อจาก Kaid เนี่ยเป็นตัวอะไรก็ไปรับชมพร้อมกันได้เลยในส่วนของตัวละครถัดไปเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า Gridlock นะครับซึ่งตัวละครนี้เนี่ยค่อนข้างจะเล่นได้โคตรดีเลยนะครับแล้วก็กวนประสาทโคตรเลยนะเดี๋ยวผมจะมาสอนในตอนหน้านะว่าจะเล่นอย่างไรก็รอรับชมพร้อมกับผมได้เลยนะครับมาถึงช่วงสรุปตัวละครของ Kaid นะผมให้นิยามเป็น anti entry แล้วก็ entry gadget นะครับ ก็เป็นตัวที่สามารถทำลาย gadget ของศัตรูได้ง่ายนะไม่ว่าจะเป็น Ace Thermite Hibana หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถเจาะ Heartbleed ได้นะครับก็ ดีมากๆนะตัวนี้ผมแนะนำนะสำหรับคนที่ ห้องนั้นมันใหญ่มากๆนะครับก็คือถ้าห้องนั้นเนี่ยมันมีการ reinforce 10 อันครบนะครับก็ Bandit มันไม่พอแล้วนะเพราะว่ามันมี4ใช่ไหมถึงจะเอา Mute มาก็ไม่พอดีเพราะว่ารัศมี Mute เนี่ยมันเล็กนะครับก็เอาไว้กันรูโดนซะส่วนใหญ่แล้วก็ คุณสามารถตบด้วย Kaid ได้นะเพราะว่ามันกัน hatch กันหลายๆอย่างได้นะไม่ว่าจะเป็นการปาขึ้นเป็น hatch หรือว่าปาให้มันได้3อันนะมันจะประหยัดของ Bandit ได้มากเลยนะก็ผมแนะนำได้ประมาณนี้นะก็ไม่มีอะไรมากนะครับต่อจากนี้แล้วก็ขออภัยนะครับโดยรวมตัวละคร Kaid เนี่ยจะเป็นตัวละครฝั่งกัน site ซะมากกว่านะครับก็ เขาเป็น speed 1นะแล้วก็เลือด3ก็ส่วนใหญ่ก็นั่ง site นะเพราะว่าปืนมันมี scope ไกลทั้ง2อันนะไม่ว่าจะเป็นลูกซองแล้วก็ ไอ.44นะครับมัน ตัวคุม site โดยสมบูรณ์นะครับหรือจะไปเดินเล่นก็ได้นะแต่เสียงมันดังหน่อยนึงนะ <laughs> ก็เลือกเอานะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งถ้าใจดีหน่อยก็ donate ให้ผมด้วยนะครับก็แล้วเจอกันในตอนหน้าสำหรับการสอนเล่น Gridlock นะว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วเจอกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็บุยบุยบ๊ายบาย